เชิญค่ะ
สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีกันอีก ก็วันนี้
ชัดเจนเนาะ
เวลาที่เราได้ไปพูดคุย ในเรื่องของ เครื่องการที่เราจะไป ไปแนะนำเรื่องของเครื่อง
ขับรถให้ถูกเลนนะ
เครื่องไม้เครื่องมือนะ
ชัดเจนให้ถูก
ดูแล เรื่องของพลังงานควอนตัมเนี่ย คือไม่จำเป็นนะที่เขาจะต้องมาเรียนรู้รูปนามขันธ์ห้า อันนี้เมื่อกี้นี่ ได้คุยกับคุณนาง อ่าก็คือว่า เพียงแต่ว่าให้เขาเข้าใจว่ารูปนามเนี่ย มันไม่เที่ยง แล้วก็ให้เขาทำใจให้ว่างๆกันนั่นแหละ ให้มันว่างๆ คือให้เขาว่างๆจิตใจร่างกายกายใจว่าง แล้วก็น้อมพลังแล้วก็สัมผัสสอนอย่างเดียวคือสอนให้เขาสัมผัสพลังให้ได้แค่นั้นแหละ สัมผัสพลังเนี่ยมันไม่ยากนะ แต่บางคนเนี่ย คือ ถ้ามันจะยากก็ยากตรงที่ว่า เขา จิตมันฟุ้งอะนะ ข้อหนึ่งในเรื่องของจิตที่เขามันฟุ้งซ่านมาก คิด เรื่องอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วก็ อีกเรื่องนึงคือว่า มันมีเวทนาทับซ้อนอยู่ เวทนาในตัวเขาแหละที่เขามีอยู่อ่ะมัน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 ทับซ้อนอยู่ ไอ้การที่สัมผัสเนี่ย เขาสัมผัสได้ แต่ว่าไอ้เวทนาความรู้สึกอื่นๆน่ะ ที่มันรุนแรงกว่าเนี่ย มันก็จะทำให้เขาเนี่ย เหมือนกับว่าสัมผัสได้น้อยได้เบา ตรงนี้ เราก็ ลองวิเคราะห์ดูเราก็ให้เขาสังเกตดูไอ้ช่วงที่บอกว่า จิตจดจ่ออยู่ที่ฝ่ามือจิตจดจ่ออยู่ที่พลังจิตจดจ่ออยู่ที่การถูเนี่ย ไอ้ตอนเนี้ย มันจะเป็นตอนที่ จิตเขาต้องจดจ่ออยู่ที่นั่นมันจะไม่มีไปที่ไหน เพราะจิตจดจ่ออยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาจะลืม จะลืมไอ้เวทนาส่วนอื่นเนี่ยชั่วขณะ ตรงนี้สำคัญนะ
พี่เลี้ยงเนาะพี่พี่เลี้ยงก็สำคัญเนาะมาสเตอร์
อ่าพี่เลี้ยงสำคัญ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่คุณวรรณาพาน่ะ พี่เลี้ยงสำคัญ
อ่าพี่เลี้ยงต้องใจเย็น
อืม
แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะได้นะ สัมผัสพลังเนี่ย แล้วก็ถ้าคน คนมันจะมีสองแบบถ้าเกิดว่า เขาปรารถนาความสวยความ มั่งคั่งอะไรต่างๆเลยนะ อันเนี้ยเขาสัมผัสพลังได้ แต่คนที่ป่วย มากๆเนี่ย สัมผัสพลังอาจจะ ลำบากนิดนึงนะถ้านอนเตียงด้วยอย่างเงี้ย แต่คนที่ เออของคุณนางในเคสเมื่อกี้นะ ที่ว่าเป็นเบาหวานขึ้นตาเนี่ยนะ ที่จริงแล้วนะ
ก็มีโอกาสไหมมาสเตอร์
เอากันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าสัมผัสได้นะถ้าเขาสัมผัสพลังได้เนี่ย มันก็จบงานได้นะ
อืม เนี่ยถ้าเขาได้ยินเสียงมาสเตอร์แบบนี้แล้วก็เข้าใจเนาะโอ้ยกระตือรือร้นหาโทรศัพท์เลยนะเนี่ย
สัมผัสพลังได้ อ่านั่นแหละ
อืม
ทีนี้คนเนี่ย ไอ้เรื่องกรรมบังเนี่ยมันสำคัญเนาะ
อืม
หาโทรศัพท์ไม่ได้ลูกหลานไม่อะไรแล้วตัวเองถึงมีโทรศัพท์บางทีก็ กรรมมันบังอ่ะเออไม่รู้จะว่ายังไงนะ
อืมเนี่ยเข้าใจเลยค่ะเข้าใจเข้าใจ
กรรมบัง แต่ถ้า
อืม
แต่ถ้าเขาเข้าใจเรื่องของรูปนามนะไม่มีอัตตาตัวตนเนี่ยนะ กรรมมันไม่บังไงเข้าใจไหม กรรมมันไม่บังบังไม่ได้เพราะอัตตาเราไม่มี กรรมมันก็ไม่มี
อืม
พอกรรมมันน้อยเนี่ย
อืม
มันก็สัมผัสพลังได้นะพอสัมผัสพลังแค่แค่นิดเดียวนั้นนะแล้วสามารถเชื่อม ระหว่างเครื่อง ว่า MSR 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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ปั๊บ แล้วมันวึบเข้ามาในร่างกายเราแค่นั้นแหละ นั่นแหละจบ
อืม
จะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะ ยังไงยังไงก็ดี